สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK นะคะ รถสวยๆมาให้ชมมาแนะนำให้ท่านได้เลือกกันเช่นเคยค่ะทุกท่าน คันนี้เป็น Nissan Teana นะคะ รถปี 06 ค่ะ เกียร์ Auto ทรงสวยๆ ภายในกว้างๆ เรียบหรูดูดีนะคะ รถดูแลง่ายค่ะทุกท่านภายในสวยสะอาดค่ะ สนใจไปลองขับกันก่อนได้นะคะ ชมภายในค่ะ เป็นเบาะหนังค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ทั้ง 4 บานเลย ภายในโทนสีครีมมีแอร์ด้านหลังด้วยค่ะ เกียร์ Auto ตัดกับลายไม้สวยๆ พวงมาลัยเป็น power นะคะ กว้างขวางค่ะ ราคา 100,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เป็นราคาตัดสดสนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ ไปลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเอง โดยติดต่อกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองเท่านั้น เพราะแอดมินไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ